สวัสดีครับ นี่คือพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า พิมพ์หลังยันเมตตานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นพระปิดทองในพิมพ์ ทองเดิมจากวัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับ นี่คือรอยฉีกของแผ่นทองนะครับ นี่นะครับ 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 ลักษณะสะดือของพิมพ์หลังยันเมตเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สะดือจะเอียงมาทางซ้ายมือเรานี้นะครับ นี่นะครับ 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 ปลายสะดือจะแหลมนะครับ นี่นะครับ สะดือจะเอียงมาทางซ้ายมือเราเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ขอบข้างมีรอยเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีเนื้อเกินในยันนี้นะครับ มีเนื้อเกินในยันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สองจุดนี้นะครับ นี่นะครับ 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 เนื้อก้อนนี้เป็นตำหนิในบล็อกนะครับ มีทุกองค์นะครับ นี่นะครับ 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 เนื้อเกินตรงนี้ก็เป็นตำหนิในบล็อกนะครับ นี่นะครับ มีทุกองค์นะครับ นี่นะครับ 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 นี่คือวิธีที่ผมใช้ดูพระปิดตาหลังยันเมฆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ